สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ podcast ของอาจารย์แจ๊คอีกครั้งนะครับ เมื่อวานนี้เราคุยกันไปแล้วเรื่องที่ว่าจะเช่าหรือซื้อบ้านซื้อคอนโด หรือจะเช่าอยู่ดีกันไปแล้วนะครับ วันนี้ผมก็เกิดนึกขึ้นมาได้หัวข้อที่สืบเนื่องกันมานะครับ ว่าถ้าหากเป็นการเช่าแล้วเนี่ยข้อควรระวังในการเช่าบ้านหรือคอนโดระยะยาวเนี่ย ที่มีสัญญาหนึ่งปีขึ้นไปเนี่ยมีข้อควรระวังอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานหรือคนที่ต้องย้ายถิ่นย้ายจังหวัด หรือคนที่ยังไม่พร้อมซื้อบ้านเป็นของตัวเองนะครับ ข้อมูลในคลิปนี้อาจช่วยให้คุณไม่เสียเงินฟรีและป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้นะครับ ข้อแรกนะครับ อ่านสัญญาให้ละเอียดก่อนเซ็นนะครับผม สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดคือสัญญาเช่าครับ หลายคนใจร้อนเห็นห้องสวยภาพสวยทำเลดีราคาถูกรีบวางมัดจำก่อนอ่านสัญญาให้ละเอียดนะครับคำแนะนำของผมคือให้ดูว่าระยะเวลาเช่าคือกี่เดือนกี่ปีถ้ามีการต่ออายุต้องแจ้งล่วงหน้ากี่วันอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เงื่อนไขการยกเลิกสัญญามีแบบไหนบ้าง ยกเลิกก่อนหมดสัญญาต้องเสียค่าอะไรบ้างมีค่าปรับแอบแฝงไหมเช่นทำห้องเลอะหรือเสียงดังจะโดนหักเงินมัดจำหรือเปล่าอย่ากลัวว่าเจ้าของห้องจะไม่ให้เช่านะครับถ้าคุณขออ่านก่อนพูดตรงๆไปเลยว่าขอเวลาศึกษาสัญญาก่อนตัดสินใจคนให้เช่าที่จริงใจนะครับจะไม่รังเกียจคุณแน่นอนครับจะไม่หาทางอิดออดไม่ให้คุณอ่านและต้องเมื่อเซ็นสัญญาแล้วนะครับควรจะเก็บเอาไว้ให้ดีนะครับไว้เป็นหลักฐาน ฝ่ายละฉบับหนึ่งนะครับอย่าให้ตกหล่นนะควรจะมีบัตรประชาชนของผู้ให้เช่าเนี่ยแนบมาด้วยนะครับเผื่อเวลามีการฟ้องร้องอะไรกันซึ่งจะพูดต่อไป ในภายหลังนะครับต่อไปเป็นข้อสองนะครับคือตรวจสภาพห้องให้ดีนะครับก่อนย้ายเข้าการเช่าระยะยาวคือการอยู่หลายเดือนหรือเป็นปีนะครับหากห้องมีรอยร้าวเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหลอดไฟไม่ติดหรือแม้แต่ประตูหน้าต่างปิดไม่สนิทถ้าเราไม่แจ้งตั้งแต่แรกอาจโดนหักค่าเสียหายตอนคืนห้องนะครับผม อาจกลายเป็นความผิดของเราไปโดยปริยายวิธีป้องกันนะครับคือตรวจสภาพห้องให้รอบคอบ แล้วถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอไว้ทุกมุมเลยนะครับผมจากนั้นก็แจ้งเจ้าของ ห้องล่วงหน้าทางแชทหรือไลน์ก็ได้นะครับไว้เป็นหลักฐานหากมีเฟอร์นิเจอร์ครบนะครับควรทำรายการทรัพย์สินพร้อมเซ็นกำกับกันไว้ทั้งสองฝ่ายนะครับว่ามีอะไรบ้างสภาพเป็นแบบไหนอะไรยังไงไม่งั้นจะเกิดปัญหาดราม่าในภายหลังได้นะครับผมสำหรับข้อถัดไปนะครับให้ถามดูว่าค่าน้ำค่าไฟของห้องหรือหอที่ไปเช่าเนี่ยคิดแบบไหนหลายห้องเช่า นะครับคิดค่าน้ำค่าไฟแบบเหมาหรือคิดเป็นหน่วยซึ่งแพงกว่าจากหลวงนะครับบางที่คิดค่าน้ำหน่วยละสิบแปดบาทค่าไฟหน่วยละแปดบาทซึ่งแพงเกินจริงไปนะครับผมวิธีเช็คนะครับถามให้ชัดๆไปเลยว่าใช้อัตราตามหลวงหรือเปล่ามีมิเตอร์แยกส่วนตัวไหมหรือใช้รวมกันทั้งตึก และถ้าเป็นไปได้ก็ขอดูบิลย้อนหลัง หนึ่งถึงสอง เดือนได้ไหมว่าค่าน้ำค่าไฟเท่าไหร่ของเจ้าของเดิมที่อยู่ของผู้เช่าเดิมที่อยู่นะครับถ้าทางเจ้าของเลี่ยงตอบหรือพูดไม่ตรงกันหลายรอบอันนี้เป็นสัญญาณที่ควรระวังไว้นะครับผมข้อถัดไปข้อนี้ก็สำคัญเกือบจะที่สุดเลยครับคือเพื่อนบ้านและสิ่งแวดล้อมเพราะว่าเราไปเช่าห้องนะครับจู่ๆเราก็ต้องจ่ายมัดจำและทำสัญญาแล้วก็เข้าไปอยู่เลยไม่มีโอกาสที่จะได้อยู่ลองอยู่ก่อนนะครับว่าสภาพแวดล้อมและเพื่อนข้างห้องเป็นยังไงนะครับอย่างที่ผมไปเจอมานะครับเจอรับน้องเลยวันแรกคือแกล้งเคาะกำแพงปึ้งปึ้งปึ้งในเวลาหลับนอนนะครับให้เหมือนแกล้งปลุกให้ตื่นอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นอย่างนั้นเรื่อยมานานเลยนะครับกว่าที่ผมจะโต้ตอบหรือจัดการเรื่องนี้ได้แล้วก็ สภาพแวดล้อมเหมือนกับเป็น ห้อง ข้างๆห้องทั้งชั้นเลยครับเหมือนกับเป็นพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับที่มาเช่าเหมารวมกันอยู่ปฏิบัติเป็นฐานปฏิบัติการซึ่งมันอาจจะทำให้เราซวยไปด้วยนะครับถ้าเกิดเขาเหมารวมเราขึ้นมาถ้าเขาทำอะไรผิดกฎหมายขึ้นมา นอกจากดูเพื่อนบ้านเพื่อนข้างห้องแล้วนะครับผมต้องดูด้วยว่าตอนกลางคืนปลอดภัยหรือเปล่ามีระบบความการรักษาความปลอดภัยรัดกุมแค่ไหนใกล้ตลาดใกล้สถานที่ชุมชนใกล้ของกินไหมมีร้านซ่อมของหรือขนส่งใกล้ๆไหมการเดินทางเป็นยังไงสะดวกหรือเปล่า แนะนำให้ไปดูห้องช่วงเย็นหรือวันหยุดที่มีคนอยู่เยอะจะได้เห็นภาพจริงก่อนนะครับ ก่อนที่จะตกลงเช่า แล้วก็เดินสำรวจรอบๆตึกอย่างน้อย สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ลองถามแม่บ้านหรือคนแถวนั้นดูว่าอยู่ที่นี่แล้วโอเคไหมเป็นยังไงบ้าง ปกติแล้วเขาก็จะเล่าให้ฟังตามความเป็นจริงนะครับผม ซึ่งมันอาจแตกต่างจากที่เจ้าของห้องบอกคุณก็ได้ หรือถ้าเป็นไปได้จริงๆนะครับ ลองต่อรองหรือหาห้องที่มีให้เช่าแบบรายวันในตัวด้วยลองเช่าแบบรายวันอยู่ดูก่อนนะครับผม เพื่อที่จะได้สักสัปดาห์หนึ่งเพื่อที่จะได้เห็นบรรยากาศสัมผัสกับบรรยากาศและสภาพแวดล้อมจริงๆนะครับข้อสุดท้ายครับ อันนี้สำคัญมากครับ เรื่องเงินมัดจำและการคืนเงินตอนย้ายออกนะครับผม โดยทั่วไปห้องเช่าระยะยาวจะเก็บค่าเช่าล่วงหน้าหนึ่งเดือนบวกค่ามัดจำ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ ซึ่งพอถึงเวลาย้ายออกหลายคนเจอปัญหาโดนหักเงินมัดจำจนแทบไม่เหลือนะครับ เหมือนที่ผมเคยเจอนะครับผมคือ เขาเจ้าของห้องตั้งใจว่าเมื่อผมย้ายออกแล้วเขาจะขายห้องเขาจะทำการรีโนเวทเพื่อขายห้อง เขาก็ถือโอกาสหักเงินมัดจำผมโดยกล่าวหาว่าผมทำนั่นทำนี่ชำรุดนะครับ แล้วก็ไม่คืนสักบาทเลย คืนมาแบบกวนๆด้วยครับ คือโอนคืนมาแค่ห้าบาทจากเงินมัดจำ สองหมื่น บาทนะครับ โอนมาให้แค่ห้าบาท เราก็อ้างว่าให้ไปฟ้องศาลนะครับอันนี้ผมก็กำลังคิดอยู่นะครับ เพราะอายุความมันสิบปีนะครับ ยังมีเวลาอีกเยอะ ขั้นแรกเลยถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้เนี่ย ให้ไปร้องสคบก่อนเลย และถ้าสคบไม่คืบหน้าให้ไปฟ้องด้วยตัวเองได้เลยครับ ที่ศาลแพ่งกรุงเทพใต้นะครับ หรือศาลที่อยู่ในเขตที่ ห้องคุณเช่าอยู่ครับ จริงๆนะครับ เงินจำนวนนี้เนี่ยผมไม่เสียดายเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นการสั่งสอนก็ดีเหมือนกันนะครับ สั่งให้บทเรียนกับเจ้าของห้องว่าอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรทำนะครับ คือขอเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรนะว่าการคืนเงินมัดจำมีเงื่อนไขอะไรบ้างในสัญญาเช่านะครับ สอบถามให้ชัดเจนว่าหากไม่มีความเสียหายจะได้เงินคืนภายในกี่วัน ตามกฎหมายนะครับ คุณจะต้องได้เงิน คืนไม่ว่าในกรณีใดๆนะครับผมถ่ายรูปห้องหลังทำความสะอาดแล้วไว้เป็นหลักฐานก่อนคืนกุญแจนะครับผมไม่ใช่ไปให้ไปถ่ายรูปก่อนทำความสะอาดเขาจะอ้างว่าห้องเราทำห้องสกปรกเลอะเทอะและหักค่าทำความสะอาดเราอีกนะครับผมสุดท้ายนี้ผมอยากจะเน้นว่าการเช่าระยะยาวนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของที่อยู่อาศัยแต่มันคือคุณภาพชีวิตของคุณในทุกๆวันนะครับเราทุกคนมีสิทธิ์เลือกได้เลือกอยู่แบบไม่ถูกเอาเปรียบและอยู่แล้วมีความสุขนะครับถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์กับคุณนะครับก็ติดตามช่องอาจารย์แจ็ค podcast ไว้ได้เลยครับผมผมจะแนะนำประสบการณ์และข้อมูลจริงจากชีวิตคนธรรมดาอย่างเราๆมาแบ่งปันให้คุณได้ใช้ตัดสินใจอย่างมั่นใจในทุกเรื่องที่สำคัญของชีวิตเลยครับ ขอบคุณที่รับฟังครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ